หลังจากผมต้มสกัดทรายดำไป ด้วยกรด เกลือนะครับกรดไฮโดรคลอริกไป ครบแล้วสามสิบชั่วโมง นี่คือ แร่ที่เหลืออยู่ข้างล่าง มันก็มีสีเทาๆสีขาวอมเหลืองนะครับ ต่อไป ผมจะต้มกรดไนตริก ผมจะต้มกรดไนตริกอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อเอาไพไลท์ที่มัน มีอยู่ออกมาและโลหะที่ไม่ใช่ทองคำออกมานะครับเช่นจำพวกทองแดงเงิน กับ พาลาเดียมออกมาก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ เวลานี้ผมเติมกรดไนตริกลงไปนะครับ เติมลงไปแล้ว มันก็ กำลังทำปฏิกิริยาอย่างรุนแรงฮะ ลองดูนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเอามันไปต้มอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศา ครับ โอเคนะครับมีฟองลอยขึ้นมาแสดงว่ามีโลหะที่ กรดไนตริกทำปฏิกิริยา ครับ รายงานเท่านี้ก่อนนะครับ
มันดุเดือดบ้าคลั่งมากเลยนะน้องๆ ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยให้ เตรียมไว้นะครับ โอเคนะครับ
เวลานี้ผมกำลังต้ม ต้มแร่ด้วยกรดไนตริกนะฮะต้มทรายดำนะครับ น้องๆจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่มันลอยขึ้นมานี่นะฮะสีขาวๆนี่ อันนี้คือ ซัลไฟร์นะฮะซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หรือ ไพไลท์นั่นแหละฮะนี่แหละครับ โอเคให้น้องๆดูเท่านี้ก่อนนะครับ
พาน้องๆมาดูต่อนะครับจากทรายดำ นี่นะครับหลังจากต้มไนตริกไปแล้ว ข้างล่างไม่มีอะไรไม่มีสีทองเหลืออะไรอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ โอเคผมจะ ไม่มีทองแต่ผมจะสกัดมันเราอาจจะมองมันไม่เห็นนะครับ ผมจะใช้ โพแทสเซียมไนเตรตนะครับ บวกกับ กรดไฮโดรคลอริกลงไปนะครับแล้วผมจะเอามันไปต้ม ต้มแล้วก็ทีนี้ก็จะ ตกตะกอนมันด้วยอลูมิเนียมนะฮะ สองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับน้องๆ เวลานี้ผมเติม กรดไฮโดรคลอริกหรือว่ากรดเกลือกับโพแทสเซียมไนเตรตลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเอามันไปต้มไฟให้เดือด ต้มให้เป็นฟองปุดๆเลยนะครับ
หลังจากผมต้ม กรดเกลือบวกโพแทสเซียมไนเตรตไปนะฮะสามสิบนาทีสีมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสีนี้มันจะเป็นโลหะชนิดไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอรู้ก็แนะนำมาหน่อยนะครับ แต่ผมว่าสีนี้มันออกมา สวยงามมาก พอใจ ผมจะปล่อยมันสักระยะหนึ่งแล้วผมถึงจะ ยุติการต้มมันและจะนำมาตกตะกอน